สวัสดีครับ เกตครับ มื้อนี้เราสิมาเบิ่งเมนูเฮ็ดอาหาร เฮ็ดไก่อบโอ่ง มาเบิ่งกันเลย มันจะค้างจั่งใดนี่ แต่ว่าก็ร้อนแล้วล่ะ เฮ็ดตัวหนึ่งก็พอแล้ว เอ้ย พี่น้องเห็นบ่น้อ อายขึ้นเนาะ นี่ กระโลกระโล เดี๋ยวจั่งท่าเบิ่งตอนเฮ็ดแล้วเลยอีกเทื่อหนึ่งเลยจ้า บ๊ายบาย กำลังพอดีพี่น้อง กำลังสิออกเหลือง เอาอีกเที่ยวก่อน แล้วพ้อกันตอนสุกเที่ยเดียวเลยเด้อ แล้วพ้อกันตอนสุกเที่ยเดียว อุ่นข้าวก่อนพี่น้อง <coughs> ข้าวพอดีส่ายเลย ส่ายข้าวก่อน ส่ายข้าวแล้วก็ท่าเบิ่งไก่เรา
เนี่ยก็ไปหามีไง
อืม ไปวัดบ่ ถ่ายให้มันเย็นจักหน่อยให้มันเข้ากัน มันสิเย็นจักหน่อยละ บ๊ายบายไปสิร้อนอยู่เดะว่าเย็นก็ได้แม่มันนี่ อืม เอ๊ะเอ๊ะ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย ไป <coughs> ไปถ้าตอนเฮ็ดไก่ถ้าตอนกินไก่เลย แล้วพอดีพี่น้อง ได้เวลากินแล้ว นี่ละเฮ็ดแล้วสิออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ล่ะ <coughs> ไก่อบโอ่ง ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ